ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเป็นยุคทองของ
อืม
อ่า
ทุกๆคนเหมือนถ้าเป็นยุคแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราไม่มี
อ่า
connection ไม่มีต้นทุนสูง
อ่า อ่า
มันโอกาสยากมากเลย
อืม
อ่าฮะ
นะคะแต่อุ่นว่าปัจจุบันเนี่ยมันง่ายกว่าเดิม ถึงแม้คู่แข่งจะเยอะ
อ่า
แต่อุ่นว่าอุ่นว่ามันก็โอกาสมันถูกลงไปในทุกๆที่แล้วอะ
อ่าฮะ
อืม
ต่อให้จะเรียนไม่จบเรียนจบเก่งไม่เก่งในโลกของการศึกษานะ
ฮะ
ก็สามารถเริ่มทำอะไรบางอย่างได้ใช้คำนี้ละกัน
อืม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองความสำเร็จมาไว้เป็นที่ตั้งใช่ไหมคะแบบ
อืม
อ่า
อยากรวยอยากนู่นอยากนี่แต่ความอยากตรงนั้นนะมักจะเป็นเขาเรียกนะเป็นเป็นจุดบอด
อ่า
อืม
ในการทำงาน
อ่า
เพราะว่าจริง ๆ แล้วการทำงานที่ดีที่สุดคือการทำแล้วมีโกลเล็กๆอะ
อ่าไม่นึกว่าโต๊ะทำงานเธอจะเล็กขนาดนี้เรียบ
เรียบง่ายเนาะ
แค่นี้เลย
เจ๊เจ๊โทษนะเจ๊ถอนคำพูดเรียบง่าย
ทำไมอะ
อ่ะเปิดเปิดเปิดให้เปิดให้กล้องดูว่ามันเป็นยังไง
ไม่มันดูเรียบง่ายนะมันดูไม่ได้มีแบบอะไร
คือคือโต๊ะทำงานธุรกิจหมื่นล้านเธอ
อบอุ่นอะ
มัน
แต่ความวุ่นวายอยู่ในคอม
อยู่ในคอมแทน
ไม่แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้นี่เวลานั่งทำงานคือทำคนเดียวหรือสามีมาช่วยด้วย
ความวุ่นวายอยู่ในนี้ แยกกันทำงานค่ะ ไม่ทำงานด้วยกันทำงาน
แล้วทำอะไรด้วยกัน
ทำงานบริษัทเอ้าพูดอันนั้นเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามคือถ้าเกิดว่าทำงานเนี่ย เขาจะเป็น part อีก part หนึ่งเลย
เคยทำงานแล้วถามกันไหมว่าบอกว่าเอ้ยทำนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เคยมาแชร์ไอเดีย brainstorm กันมา
ต้องต้องถามกันทุกเรื่องนั่นแหละค่ะ แต่แค่อำนาจในการตัดสินใจของทั้งสองคนจะอยู่คนละด้าน
และธุรกิจต่อไปคือทำกับเรา
เออเออเออ
อยากทำไหมล่ะคะ
เออมีมะมีมะ
อ่าอยากทำมะทำมะ
อยากทำไหมล่ะคะ
เออเอออะไรดี
เออเออ
ทำใจดีกว่าทำใจดีกว่า
แล้วอย่างอื่นทำไหมโซเชียลโซเชียลอะไรอย่างงี้ทำอะไรบ้างอย่างสมมติว่าอ่ามีเพลงอ่ะเรามีเพลงอ่าอ่าใจสมใจใช่ไหมแล้วก็
พ่อแม่น้อง อ่าใช่
เธอไม่เอาน้องอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเธอมาน้องดังมาก
ก็จริง ๆ ก็ได้เงินเยอะมากเลย อุ่นก็ตกใจอุ่นไม่เคยทำเพลง
อืม
เราไม่ได้มีค่ายค่ะทำเองหมดก็จริง ๆ ได้มาสมมติได้มาสองล้านสามล้านก็บริจาคหมดเลยค่ะ
เป็นการกุศล
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนแค่ทำงานมันก็กดดันแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่
อ่ะ
<laughs> เหมือนพอคิดว่ามันจะต้องได้เงินอีกมันก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงตรงๆอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะสตาร์ทธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกน้องๆป่ะ
จริงๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเป็นยุคทองของ
อืม
อ่า
ทุกๆคนเหมือน
อืม
อ่า
ถ้าเป็นยุคแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราไม่มี connection ไม่มีต้นทุนสูง
อ่า อ่า
มันโอกาสยากมากเลย
อืม
อ่าฮะ
นะคะแต่อุ่นว่าปัจจุบันเนี่ยมันง่ายกว่าเดิม ถึงแม้คู่แข่งจะเยอะ
อ่า
แต่อุ่นว่าอุ่นว่ามันก็โอกาสมันถูกลงไปในทุกๆที่แล้วอะ
อ่าฮะ
อืม
ต่อให้จะเรียนไม่จบเรียนจบเก่งไม่เก่งในโลกของการศึกษานะ
ฮะ
ก็สามารถเริ่มทำอะไรบางอย่างได้ใช้คำนี้ละกัน
อืม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองความสำเร็จมาไว้เป็นที่ตั้งใช่ไหมคะแบบ
อืม
อ่า
อยากรวยอยากนู่นอยากนี่แต่ความอยากตรงนั้นนะมักจะเป็นเขาเรียกนะเป็นเป็นจุดบอด
อ่า
อืม
ในการทำงาน
อ่า
เพราะว่าจริง ๆ แล้วการทำงานที่ดีที่สุดคือการทำแล้วมีโกลเล็กๆอะ
อ่า
แบบวันนี้จะไลฟ์แล้วนะอ่ะวันนี้จะขายให้ได้สิบชิ้น
อ่า อ่า
แล้วเราค่อยไปต่อจากสิบชิ้นนั้น
ค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่ม
ใช่
อ่า
แบบสิบร้อยหมื่นแสนล้านอย่างเงี้ยง่ายกว่า
เออนี่เป็นความคิดที่ดีเพราะว่าส่วนมากคนทำธุรกิจเนี่ยมุ่งอย่างเดียวเลยอยากรวยจะทำเป้าให้ได้สิบล้านเลยวันเดียวเดือนนึงอะไรอย่างนี้ว่าไป
ใช่ ใช่อยากรวยอยากมีชื่อเสียงอยากนู่นอยากนี่นะ
อืม ไปดูจุดเริ่มต้น
ไปรู้
ของความรักของเขาที่ทำให้เกิดธุรกิจไหม
อุ้ย
ไปดูไปดูหน่อยไหนดูซิว่ามันเป็นดูเพล็กเป็นยังไง